ถ้าใคร เบื่อกับไอติมรสชาติเดิมๆนะครับวันนี้ผมมีอีกทางเลือกใหม่นะครับสำหรับคนที่เบื่อกับไอติมปกติที่ซื้อกินกันปกติ
ครับ ใช่ ครับ
ตอนนี้เรามี homemade Italian ice cream ครับจะเป็น
อือหือ
อะไรยังไงที่ไหนลองมาคุยกันดีกว่า สวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่
เดี๋ยวแนะ
สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
นำตัวนิดนึงครับ
ชื่อพี่ทินศิรีเกตจันทร์ค่ะ
ครับ
ดูแลด้านแฟรนไชส์ลูกค้าไอศกรีม
ครับผม
Dream Cone ค่ะ
ครับผม Dream Cone เนี่ยคืออะไรยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยก็ Dream Cone เป็นไอศครีมอิตาเลียนนะคะ เป็นลักษณะ homemade แล้วก็ low fat
Low fat ด้วยเหรอ ครับ
low fat ด้วย มีทั้ง low fat มี sugar free มีซอเบตเชอร์เบต
เรียกว่า
โยเกิร์ต
health เลย
healthy มากๆ
ที่
ค่ะค่ะค่ะ
healthy ช่องสามของ health
<laughs>
เบย <laughs> จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือโคนสด
เว้ย
อืมวัฟเฟิลโคนสด
อืม เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็เห็นนั่งทำกันสดๆเลย
ทำกันตรงนั้นเลย
ครับผม
ค่ะทำวันต่อวันนะคะ
ซึ่งก็จะเหมือนกับที่ร้านเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะเหมือนกันก็คือจะจะตีแป้งอะไรเนี่ยทำวันต่อวัน
ครับผม
จริง ๆ ก็น่าจะเน้นเรื่องโคนก่อนเพราะว่าของเรา Dream Cone ใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อครับ
ก็คือวัฟเฟิลโคนสด ตอนนี้ก็ควรจะเสิร์ฟกับไอศครีมที่มีรสชาติอร่อย
ครับผม ครับผม
แล้วก็เป็นเป็นระดับเอ่อให้ประโยชน์แล้วก็พรีเมียมอะค่ะอืม
ครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องของแฟรนไชส์เนี่ยครับสมมุติว่าผมชอบทานไอศกรีมมากเลย
อืม อืม
มีพื้นที่แล้วแบบอยากจะไปลงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
ผมต้องลงทุนอะไรยังไงบ้างครับ
ถ้ามีพื้นที่อยู่แล้วนี่จะเริ่มง่ายมากเลยนะคะก็ถ้ามีพื้นที่ปุ๊บเราก็จะมีการไปสำรวจพื้นที่ให้ก่อน
ครับผม ครับผม
นะคะ ว่าพื้นที่เหมาะสีมไหมมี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 ทีมไปดู
คือม แผนก survey ให้ด้วย
อืมอืม
ไปทำสถิติจดอะไรให้เรียบร้อย
อ๋อทำสถิติให้ด้วยเลย
ค่ะก็จะแจ้งผลว่าผ่านไม่ผ่าน
ครับผม
คือถ้าไม่ผ่านก็ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำค่ะ ก็ไม่ทำจริงๆ
อุ้ยจริงเหรออย่างผมมีเงินเนี่ยผมอยากทำมากๆเลยแต่
ก็ไม่ได้
อ๋อก็จะแนะนำจะแนะนำพื้นที่ให้ใหม่
ทำเลผมไม่ผ่าน อ๋อ
อื
ก็จะสมมติว่าคุณมีพื้นที่แล้วของคุณไม่ผ่านมาเอาของบริษัทไหมอะไรอย่างนี้
ม อ๋อ อ๋อทางบริษัทก็มีพื้นที่
ก็มีพื้นที่ในสต็อกเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึง
ครับผม
อาจจะมีคิวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีอยู่แล้วเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า หลังจากนั้นได้พื้นที่แล้วนะคะ ก็เซ็นสัญญานะคะ แล้วก็ออกแบบตกแต่ง
ครับ
ค่ะสั่งซื้ออุปกรณ์
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีการ training grand opening
มีต้องมี
อืม
grand opening ด้วย
ต้องมี grand opening ด้วยเดี๋ยวนี้ค่ะ ไม่ใช่ธรรมดา
เปิดอยู่ดีๆเปิดไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดรีมไม่ใช่ดรีม
ไม่
ไม่ไม่
โคนไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาแล้วเอา
ต้องปูมปามปูมปามปูมปามใหญ่โต
อ่าต้องมีลูกโป่งพริตตี้
วงโยธวาทิตแตนแตนแตน
โอ้โห แตนแตนแตนจุดประทัดปึ้งปึ้งปึ้งสิงโตแห่
วงโย วงโย วงโยโอเค
มากไป
เออไวไวยทยากรมา
โอเค
ครับ
ออเคสตรามาอย่างนี้
ครับ
จะอกลังการไม่ใช่ จะพริตตี้มาลูกโป่งแล้วก็แนะนำเรื่องโปรแกรม
<laughs> โอเค
คือพอสวยพองาม
ประชาสัมพันธ์อืมดูดีเหมือนชาวบ้านคนอื่น
อย่างนี้แปลว่าหน้าตาของร้านของ Dream Cone อะไรแต่ละที่ก็จะเหมือนกันหมดเลย
ค่อนข้างเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะ
เพราะทางนี้ก็จะควบคุมเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็คือวัสดุอุปกรณ์สีโลโก้
ครับผม
คือจะมีโทนสีอยู่แล้ว
จะแตกต่างมีโทนสี fix อยู่แล้ว
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าผมมีร้านอาหารอยู่แล้วครับ
อืมโอ
แล้วอยากได้อัน้นี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารได้ไหมครับ
ได้เลยไม่อย่างนี้อย่างนี้ง่ายมากเพราะหนึ่ง
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
location ไม่ต้องสำรวจแล้วใช่ไหม
ครับ
คือผ่านเลย
อ่าคือผ่านแล้วเพราะว่าร้านของคุณเอง
อ่า มีร้านมีคน
แล้วผมเป็นร้าน
ใช่ไหมคะ
เข้าละ
ส้มตำอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อันนี้แหวกมากเลยอ่ะ
เสิร์ฟ
<laughs> โดนทุบเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เสิร์ฟ อุ้ยได้นะนินิตยาไก่ย่างไง
ขายได้แต่ไอติมมะม่วง
เอ้ยโอ้โห
ร้านส้มตำเหมือนกันอ่
อย่างงี้ต้องขายแฟรน
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
าอ๋ออันนี้ต้องขาย
ไชส์นะ นิตยาดูอยู่รีบติดต่อเลยนะครับ
รีบติดต่อค่ะ
แต่ว่าลักษณะตรงนี้ก็คือว่าไม่ได้มีค่าแฟรนไชส์
ไม่มีไม่มี
ก็คือ set up ทุกอย่างเสร็จปุ๊บแล้วเอ่อ ก็อบรมให้
ก็ อ๋อถ้าถ้าถ้าไม่ใช่แฟรนไชส์ใช่ไหมคะก็คือจะแนะนำ
ครับผม ครับผม
ว่าตักไอศกรีมลูกละกี่กรัม
ครับผม
ต้นทุนจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ควรจะขายราคาเท่าไหร่แค่นั้นเอง
ครับผม อ๋อแปลว่ามีทั้งแบบแฟรนไชส์และไม่แฟรนไชส์
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าขายส่ง
อ๋อ ครับผม
กับแฟรนไชส์ค่ะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบแฟรนไชส์โรงงาน
แฟรนไชส์โรงงาน
ครับผม แฟรนไชส์โรงงานเลย
โรงงาน ใช
ค่รับ
ก็จะมีหนึ่งนะคะซื้อเครื่องจักร
โอ้อันนี้ใหญ่เลย
ใหญ่ละเริ่มใหญ่ละแต่ว่ามันมันต้นทุนมันจะถูกลงมา
ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเลยประมาณนั้นค่ะประมาณครึ่งหนึ่งเลย
นี่เราคุยกัน
อืม
อยากรู้แล้วว่าผมต้องมีตังค์ในกระเป๋าเท่าไหร่ถึงจะเริ่มธุรกิจนี้ได้
ใช่
อ๋อต้นทุนใช่ไหมถ้าเป็นแบบแฟรนไชส์นะคะก็ควรจะมีสักสี่แสนบาท
ครับ ครับ
สี่แสน
อืมก็ไม่เยอะไม่ไม่เยอะเกินไป
ก็กลางๆเนาะไม่ไม่เยอะมากแต่ว่าจุดเด่นของเราคือไม่มีค่าธรรมเนียม
ครับผมครับ ครับผม
ไม่มีค่าแรก
ครับผม
ไม่มีค่าแรกเข้าไม่มีค่าแฟรนไชส์ไม่มี
เข้า
ครับ
royalty fee
ครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็เราขายแต่ไอศครีม
ครับ
ครับผม
แต่ว่าจะมีการ service เรื่องเรื่อง marketing ก็คือจะมี
ครับผม
marketing support พวก
คือมีการมีทำการตลาดให้ด้วย
มีมีทำการตลาดให้
แล้วงี้คาดว่าสมมุติว่าสักสี่แสนห้าแสนห้าแสนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าผมมาลงทุนแล้วเนี่ยผมต้องคาดหวังว่าจะคืนทุนประมาณสักกี่กี่กี่ปีครับหรือว่า
อ๋อกี่ปีใช่ไหมถ้าถ้าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราขายได้ประมาณสักสามพันห้าร้อยบาท
ครับ
นะคะก็จะคืนทุนประมาณสัก สิบเดือน
โอ้ก็ไม่นานเนอะ
อืม
สามพันห้าต่อวันก็ไม่ได้ถือว่ามากมายเกินไป
ก็ประมาณสักอืมร้อยร้อยกว่าลูกร้อยร้อยยี่สิบลูกประมาณนี้ค่ะ
ร้อย ร้อยลูก
แล้วถ้าอยากลองเนี่ยไปลองได้ที่ไหนครับ
สุด
อ๋อสาขาของพี่ใช่ไหมตอนนี้ถ้าเผื่อเป็นสาขาของบริษัทนะคะก็จะมีวิลล่ามาร์เก็ตพหลโยธินซอยแปด
ครับผมตอน วินล่ามาร์เก็ตอ๋อ
ครับ
อืมซอยแปดนะคะบอกตลาดบองมาเช่
ครับ ครับ
แล้วก็ที่โฮมโปรสุวรรณภูมิ
แล้วรสชาติของไอศกรีมเนี่ยทางบริษัทก็มีการคิดค้นออกมาใหม่เรื่อย
อืมก็ปกติเราจะเฉลี่ยประมาณเดือนละครั้ง
ๆอืม
อืม
คือเดือนหนึ่งก็จะออก
ก็จะเรียกว่าเอ่อ new new flavor of the month ใช
รถใหม่ มาเรื่อย
ก็จะเป็นสูตร่เฉพาะสำหรับ
ใช่ ก็จะมีก็สลับกันไปทั้งรสนมรสเชอร์เบต
Dream Cone เท่านั้น ครับผม
รสโยเกิร์ตอะไรเงี้ยพยายามจะคิดค้นให้มันมีส่วนผสมหลากหลายเช่น
ครับ
รสเก่าของเรานะคะ ที่มันเป็นรสใหม่อะนะ
ครับผม
ช็อกโกแลต banana เขาเออ
จบแล้วครับ
raspberry swirl อย่างเงี้ย key lime pie apple pie
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็จะมีคิดว่าน่าจะ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่รสแล้ว
โอ้โหเยอะมากอ่ะเจ็ดสิบห้าประมาณเนี้ย
โอ้โหแต่ว่าจริงๆแล้วขายอยู่ประมาณสักเท่าไหร่
สักสี่สิบ
สี่สิบได้ก็คือปกติที่ขายก็สี่สิบนั้นเราก็สามารถเลือกรสชาติที่จะมาลงได้ไม่ได้
ได้เลย
fix ว่าจะแบบต้องเท่าไหร่ยังไง
ไม่ไม่ fix จริง ๆ มันควรมีการหมุนเวียนอยู่แล้ว
ครับผม
มันไม่มีใครจะมาซื้อแบบเดิมๆแต่งหน้าเดิมๆวิรสนี้ไม่มีหรอ
ใช่
เพราะว่าเขามาดูทุกวันเนี่ยเขารู้ไงว่าไหนรสใหม่รสเก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่รสที่มันยอดนิยมอ่ะ
ครับ เดิม
มันก็ควรจะมีอยู่ในร้านนะ
แสดงว่าเป็นคนใช้
เดิมๆเป็นคนรักเดียวใจเดียวเฮ้ยนี่ดีนะเนี่ย
เดิมเดิมโบราณโบราณโอ้ยรักเดียวใจเดียวนะเนี่ย
แต่กินหลายเที่ยว <laughs> ยังไง
ๆกินอะไรเที่ยว
<laughs> กินหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงี้นานไหมครับจะคืนทุน
ก็
อืม
เอาแบบหลัก
ก็สิบเดือน
เราแบบตัวอย่างชัดๆเลย
ชัดๆเลย
ที่แบบเป็นลูกค้าแฟรนไชส์อยู่
จริง ๆธุรกิจน่ะพี่ไม่อยากแบบว่าแบบเหมือนกับเฮ้ยทำเออมันมันมันอยู่ที่หนึ่งทำเลเออเขาเรียกอะไรปริมาณการขายต่อวัน
ฟันธงไม่ได้
ครับ
ค่าใช้จ่าย แล้วก็คุม cost ได้ไหมเพราะว่าไอศครีมเนี่ยมันขายเป็นกรัมนึกออกไหม
ครับ
แต่ยังไงก็ฟันธงว่ากำไรแน่นอนถ้าทำ
อ่า กำไรถ้าทำตามที่บริษัทแนะนำนะคะ
แฟรนไชส์กับ
ถ้าขายแฟรนไชส์พี่ซื้อซื้อซื้อแฟรนไชส์พี่ไปก็ต้องเข้าไป training
ครับ
อืมแล้วก็จะไปบอกเคล็ดลับเทคนิคการทำกำไรอะไรเออการพิชิตเว้ย
การพิชิต คู่ต่อสู้
<laughs> การพิชิตเด็ก <laughs> การพิชิตเด็กขาย
การพิชิตเด็ก กินไอติมไหมครับ
ไม่อุ้ยอย่าป้อนเลยอาย
ก็วันนี้
ขอบคุณมาก
เข้าเรื่องเรื่องมากนอกเรื่องบ้างก็คิดว่าสำหรับคนที่สนใจจะเปิด
ใช่
ค่ะ
ธุรกิจ
เออ
ในการขายไอศกรีมนะครับหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง
สกรีนก็น่าสนใจ
product หนึ่งซึ่งก็ อาศัยคนที่มีใจรักด้วยแหละเนอะ
อืมใช่ใช่
แล้วก็ชอบแล้วก็มีเงินจะมาลงทุนนะครับไม่ไม่ไม่มากไม่น้อยยังไงก็วันนี้ขอบคุณมาก
อืม พิจารณา ค่ะค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ